สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ธวัชชัยฟาร์ม นะครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง พี่น้องครับธวัชชัยฟาร์ม มีแผนนโยบายที่จะ ปรับ โครงสร้างของฟาร์มนะครับ ก็เนื่องจากว่าจำนวนวัวเนี่ย มันเยอะนะครับแล้วก็ แทบจะล้นคอกแล้วครับตอนนี้นะฮะ ก็เลยมีแผนที่จะ ปล่อยวัวออกพี่น้องแล้วก็ปล่อยในราคาที่ เรียกได้ว่า ถูกจริงๆวันนี้นะครับ ก็แผนการก็คือแบ่งเป็นชุดๆแบ่งเป็นกลุ่มๆพี่น้องครับนี่คือ กลุ่มแรกนะฮะที่ธวัชชัยฟาร์ม จะปล่อยออกนะครับผม เป็นชุด วัวไทยแล้วก็วัวลูกผสมนะครับ พิกัด อยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ได้เลยนะครับผม เอาละครับทีนี้มาดู ประวัติวัวสักนิดนึงนะฮะเอาผมเริ่มจากแม่สีแดงแม่นี้พี่น้องนี่ฮะ เนี่ยครับแม่ไทยๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าลูกของเขาคือตัวที่อยู่ข้างๆนะพี่น้อง เป็นลูกของ สิบสาม จี นะฮะ เป็นตัวผู้พี่น้องนะครับ วันนี้ทั้งหมดเจ็ดตัวพี่น้องครับมีตัวผู้แค่ตัวเดียวคือตัวเล็กนี่แหละ นะฮะคือตัวเล็กๆตัวลูกของแม่นี้นะครับผมอ่า ต่อไปแม่ลูกบีฟนะครับ นี่ คู่นี้ เนี่ยฮะ ลูกบีฟตัวสีแดงเข้มตัวเล็กตัวนี้นะครับแล้วก็แม่เป็นวัวไทย นี่ครับ อ่าเป็นราคาเหมานะครับพี่น้องวันนี้เป็นราคาเหมานะครับผม อ่า ต่อไป แม่ ตัวนี้แม่นี้นะครับก็ออกไทยๆเนี่ยแหละครับนี่นะฮะ ผสมแล้วพี่น้องครับนะฮะผสมกับพ่อพันธุ์ชาโรเล่คุมฝูง นะครับถ้าใครได้เห็นได้ติดตามคลิป ก็จะรู้ว่าพ่อพันธุ์ของที่นี่เนี่ยสวยจริงๆพี่น้องครับแล้วก็ส่งลูกเนี่ย สวยจัดจ้านเลยนะครับผม ถัดมา แม่ดำนี่ครับแม่ดำที่มีเขาเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ ผสมแล้วเหมือนกันนะครับตัวนี้รอตรวจท้องพี่น้อง นะฮะแม่ดำเนี่ยนะครับรอตรวจท้อง ลำดับต่อไปก็เป็น บาร์มันลูกผสมตัวนี้ นะครับแม่เป็นกระทบไซส์ใหญ่เลยตัวนั้นนะฮะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเจ็ดตัว พี่น้องครับ ชุดนี้เนี่ยเหมาะมากๆพี่น้องนะฮะสำหรับคนที่ ทุนน้อยงบน้อยนะฮะอยากจะเริ่มต้น เลี้ยงวัว สร้างฝูงวัวตั้งฟาร์ม นะครับก็ใช้ชุดนี้แหละครับไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้เลย นะครับผม ราคาวันนี้ เปิดไว้ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น บาทพี่น้อง นะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มทั้งหมดทั้งมวลเจ็ดตัว นะครับ เจ็ดตัวมีตัวผู้เล็กแค่ตัวเดียวคือตัวนี้แหละพี่น้องทำเขาเรียบร้อยนะฮะลูกของ สิบสาม จี นะครับดูแม่นะฮะสมบูรณ์มากพี่น้องเป็นวัวไทยที่สมบูรณ์จริงๆนะฮะตัวแม่ ตัวถัดมาตรงนี้ก็ เนี่ยตัวนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับ ท้องแล้วนะฮะน่าจะท้องแล้วนะครับผสมกับชาโลเล่คุมฝูงของที่นี่นะครับแล้วก็แม่สีดำนั้นก็รอตรวจท้องนะครับผมอ่าแล้วก็ที่เหลือเป็น ลูกผสม บาร์มันตัวนี้นะฮะที่หันท้ายมานี่นะครับ สุดท้ายก็เป็นคู่แม่ลูก แม่ไทยแต่เป็นลูกบีฟมาสเตอร์พี่น้องนะฮะ เนี่ยครับตัวเมียนะครับลูกเป็นตัวเมีย นะครับเจ็ดตัวนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทพี่น้องนะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทถัวเฉลี่ยแล้ว ตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทพี่น้องนะครับเนี่ยแหละฮะวันนี้ธวัชชัยฟาร์ม จัดให้นะครับสำหรับคนที่ งบน้อยนะฮะอยากมีวัวไปเลี้ยงข้อดีของวัวไทยเนี่ยผมก็เคยได้บอกไปหลายครั้งแล้วนะครับพี่น้องก็คือ กินเก่ง กินได้ทุกอย่าง ทนทานนะครับทนต่อโรค สภาพอากาศนะครับใช้ชุดนี้ไปปราบหญ้าไปกินหญ้าตามสวนนะฮะ ตาม ไร่ตามนาหัวไร่ไปนาอะไรต่างๆเนี่ยได้เลยพี่น้องเนี่ยครับมาดูมาชมตัวจริงได้นะครับมาดูมาชมตัวจริงได้เลยวัวอยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองพี่น้องครับหรือโทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ได้เลยเนี่ยแหละครับผม เห็นกันชัดๆเห็นเต็มๆแล้วนะครับสำหรับชุดเจ็ดตัววันนี้เจ็ดตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ จัดชุด สำหรับ คนที่ ทุนน้อยๆนะฮะอยากจะมีวัวไปเลี้ยงลองพิจารณาดูครับผมเอาละครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ